ชยาสนังกตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง ช่วงนี้จะเป็น พิมพ์ที่สองสำหรับคืนนี้นะครับ พิมพ์ที่สองนั้น เป็นพิมพ์ที่ ต้องบอกว่า สวยงามมากพระองค์สร้างทรงสร้างเพื่อทดแทนพระคุณของ พระมารดาครับและ คนทั่วไปจะให้ความสำคัญมาก ในพิมพ์ เจ็ดชั้น หรือที่พูดกันว่าเป็นทรงนิยม ในทรงนิยมที่สากลให้ความยอมรับมากสวยงามมาก ก็ต้องหมายถึงว่า อก ฟัก หรืออกควักไม่ใช่อกตลอดนะครับอกฟัก หูใบสี กรอบกระจก อกควัก หูใบสีกรอบกระจก เจ็ดชั้น เรียกว่าพิมพ์เกศไชโยพิมพ์นิยมครับ เรามีหลายรูปแบบ ทั้งห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้น แต่วันนี้เอามาเสนอ เจ็ดชั้นเอาเรื่องของวัดเกศไชโยเจ็ดชั้นมาเสนอก่อนนะครับ และ ให้ดูทั้งแม่พิมพ์และพระไปก่อน ให้รู้ว่าแม่พิมพ์เป็นอย่างนี้ นะครับ แม่พิมพ์เป็นอย่างนี้ พระเป็นอย่างนี้ แม่พิมพ์เป็นอย่างนี้พระเป็นอย่างนี้ นะครับ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์นี้ ผมเตรียมมาให้ดู สามสี่ พิมพ์ครับ พิมพ์นี้ ก็เกศไชโย เหมือนกันนะครับแต่พิมพ์นี้เป็นเก้าชั้นนะครับ ท่านสร้างแต่เป็นเณร ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับพิมพ์เก้าชั้นท่านเซ็นชื่อตัวต่อไว้ ที่แม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อตัวต่อไว้ แล้วตัวต่อเนี่ยท่านจะเขียนอย่างนี้ทุกพิมพ์ นะครับ ดูข้างหน้าอีกครั้งครับ เก้าชั้น สองร้อยกว่าปีแล้วครับแม่พิมพ์นี้และพระนี้นะครับ เดี๋ยวดูแม่พิมพ์อีกครับ เก้าชั้นนะครับ เก้าชั้นนะครับ ดูด้านหลังแม่พิมพ์ครับ จะเห็นตัวแม่พิมพ์เนี่ยเนื้อลักษณะเดียวกันหมดนะฮะให้ดูมาสามพิมพ์แล้วเนี่ย แม่พิมพ์เนื้อลักษณะเดียวกันหมด นะครับส่วนตัวพระนั้นท่านลงรักไว้สำหรับพิมพ์นี้ รักดำนะฮะท่านลงไว้ นะครับ ให้ดูอีกพิมพ์หนึ่งครับ พิมพ์นี้ก็ทรงนิยมเจ็ดชั้นครับ อกควัก อกควักหูใบสี อกควักหูใบสีกรอบกระจกนะครับ นี่นะครับ อกควัก หูใบสีกรอบกระจก เดี๋ยวผมจะเล่า ความลึก ของพิมพ์ให้ฟังครับว่ามีความหมายอย่างไร ดูด้านหลังครับ พิมพ์นี้ท่านเขียนว่าแม่พิมพ์ เกศชโยแล้วก็มีตัวต่อท่านเซ็นชื่อไว้นะครับ แม่พิมพ์เกศชโย นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ อกวัก หูใบสี กรอบกระจกเป็นพิมพ์นิยมครับเจ็ดชั้น นะครับ และที่แม่พิมพ์สำหรับพิมพ์นี้ ท่านบันทึกไว้ แล้วก็มีตัวต่อลายเซ็นของท่าน จะเห็นเหมือนกันทุกพิมพ์ลายเซ็นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ และ จะให้ดูเรื่องของวัดเกศโยต่อไปฮะช็อตที่สองนี่เป็นเรื่องของวัดเกศโย นี่ครับ เกศโยอีก ช็อตหนึ่งก่อนนะครับนี่นะฮะชุดนี้ พิมพ์ทรงนิยมครับ เจ็ดชั้น อกวักไม่ใช่อกตลอดนะครับฟังดีอกวักมันจะมีอกวักกับอกตลอด อกวักอกวัก หูใบสี กรอบกระจก ท่านสร้างไว้เยอะ แต่ค่านิยมทางสังคมมันน้อย ผมไม่ได้ให้ความสำคัญของค่านิยมเพราะผมไม่ซื้อขาย ไม่ได้มุ่งไปซื้อขาย เรา เพียงแต่ เผยแพร่บารมีพระองค์ท่าน พระทุกพิมพ์ จะเป็นเกศโยเป็นพิมพ์ใหญ่เป็น ฐานคู่ฐานแซมอะไรก็ตาม ท่านทรงสร้างไว้และมี พุทธานุภาพ คล้ายคลึงกันเหมือนกัน แต่ค่านิยมสังคม ถ้ามีการซื้อขายก็เป็นเรื่องของการซื้อขาย แต่เราจะใช้ วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง เพื่อเทิดทูนบูชา ไว้สำหรับดำเนินชีวิต ให้เจริญรุ่งเรืองและ แก้ปัญหาต่างๆได้ สำหรับคนที่เคยพบมาแล้วนะครับ เล่าให้ฟัง ผมเองผมก็พบปัญหามานะครับ ผมจึง มั่นใจสูงเพราะประสบการณ์ตรงครับ ต่อไปก็จะให้ดู เกตโยอีกองค์หนึ่งองค์นี้สำคัญมาก องค์นี้สำคัญมาก ที่ว่าสำคัญมากเพราะเนื้อสวยมากครับ ที่เขาเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับ เนื้อกายศาสตร์อะไรทำนองนั้นนะครับองค์เนี้ย ผมมีวัดเกศไชโยพิมพ์วัดเกศไชโยหลายพิมพ์ หลายเนื้อ องค์นี้ต้องถือว่าเป็นเนื้อที่สวยที่สุดแต่ พบเพียงองค์เดียว ส่วนอีกสององค์ที่ผ่านไปแล้วก็เนื้อสวย แต่เนื้อไม่เหมือนองค์นี้ ผมเคยลงในเพจ ศึกษาพระสมเด็จแท้มาแล้วทุก ทุกองค์ อ่า ได้รับการชื่นชม จาก สมาชิกเพจมาแล้ว สำหรับองค์นี้ ย้ำอีกครั้งเป็นพิมพ์วัดเกศไชโยทรงนิยม และ เนื้อ สวยมาก ที่ มักจะเรียกกันว่า เนื้อตุบตับ เนื้อสวยมากครับองค์นี้ หนึกนุ่มสวยงาม ผมก็จะ เรียนให้สมาชิกทราบ ที่จะเรียนให้ธรรมสมาสมาชิกทราบ ความ ลึก ของ พิมพ์เกศไชโยครับ ว่าพระองค์ท่านสร้างขึ้นเพื่อทดแทน พระคุณของพระมารดา ทดแทนทดแทนพระคุณของมารดา จึง เป็นพระที่ ไม่เหมือนพระพิมพ์อื่นทั้งหมด เหตุที่ไม่เหมือนกับพระพิมพ์อื่นทั้งหมดมีความหมาย ในสภาพความเป็นจริง แม่ทุกท่าน จะรักลูกทุกคน แต่ลูก รักแม่มากน้อยแค่ไหน หาคำตอบ ได้สำหรับบางคนบางท่าน แต่ โดยความเป็นจริงแล้ว แม่ อดตลับขับตะนอน ดูแลตัวเองมากตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ เผ็ดร้อน ไม่ได้ หิวกระหายมากก็ไม่ได้ จะกินอะไรก็ต้องระวัง จะไปแสลง และยิ่งกว่านั้น ต้อง มีนมมีน้ำนมให้ลูกกิน ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันว่า ถ้าเด็กคนไหนเกิด แล้วได้ดื่มนมแม่ ตลอด จะเป็นเด็กที่แข็งแรง ผิวพรรณหน้าตา จะเกลี้ยงเกลาและ โรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนน้อยลง สำหรับ เหตุนี้ จึงเป็นเหตุให้แม่ ต้องผายผอม อดตลับขับตะนอน จะกินจะนอนต้องระวังทุกเรื่องเมื่อลูกเกิดมาแล้ว ด้วยเหตุนี้ล่ะครับ จึงผอม จึงผอม แล้วก็ อก ลีบ หรือใช้คำว่าอกควัก และยิ่งกว่านั้น กรอบกระจก ต้องดูแลลูก จะนอนในพื้นที่แข็งก็ไม่ได้ ไม่ไม่หลับหรือไม่สบาย จึงสร้างเบาะให้นอน และเบาะที่ให้นอนนั้น ก็เป็นกรอบกระจกนั่นเองครับ กรอบกระจก เราจะเห็นอยู่ที่ พิมพ์ทรงนิยม จะมีกรอบกระจก ส่วนเก้าชั้นนั้นจะมีบ้างไม่มีบ้างแต่ทรงนิยม เจ็ดชั้นจะมีกรอบกระจก อกฟักกรอบกระจก และมีเบาะ ไอ้กรอบกระจกนั่นน่ะเรียกว่าเบาะ เบาะให้ลูกนอนครับ ฉะนั้นพิมพ์นี้จึงเป็นพิมพ์ที่มีความหมายลึก หนึ่งแม่ผายผอมจึงเป็นอกล่องเพราะให้นมลูก เมื่อนมลูกปั๊บมันก็ต้องซูบซีดผอมหูเหอก็ต้องยาน จึงใช้เป็นหูยาน และ กรอบกระจก ก็คือเบาะฉะนั้นความหมายของพระพิมพ์ เกศชโย จึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเรียกว่าเกศชโยเพราะพระมารดาของพระองค์ท่านชื่อเกศครับ ถึงยังไงก็ตาม ความลึกซึ้งของวัตถุมงคลก็มีความหมาย ทำเพื่อเจริญพุทธศาสนาสืบต่อยุคศาสนาครับแต่พิมพ์นี้จึงเป็นพิมพ์พระคุณ จึงเป็นพระคุณ ผมมีหลายองค์ มีแม่พิมพ์หลายแม่พิมพ์ และพิมพ์ที่ผมโชว์อยู่นี้เป็นพิมพ์ที่สวยงามที่สุด พิมพ์ที่สวยงามที่สุดนะครับ จึงเอามาให้ชมกันเป็นคลิปที่สอง เดี๋ยวคอยดูด้านหลังนะครับ ตอนนี้เป็นด้านหลังของสามองค์ที่โจที่โชว์ไปแล้วนะครับสององค์นี้ที่ผมเอานิ้วชี้อยู่นี่นะครับ เป็นพิมพ์อกล่องหูยานเจ็ดชั้นหูใบสีครับ ที่เนื้อสวยมาก เนื้อสวยมากนะครับสำหรับองค์นี้เก้าชั้น ให้ดูด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ พระเมื่อชมต้องชมต้องดูทั้งหน้าและหลัง ถ้าเอาให้ลึกกว่านั้นก็ต้องดูซ้ายดูขวาดูข้างข้างบนข้างล่างด้านข้างทั้งหมด แต่ดูหน้าดูหลังก็โอเคแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คงไม่พลาดสำหรับองค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ ที่บอกว่าสวยงามที่สุดเนื้อตุ๊บตับเนื้อกายศาสตร์ที่ผมมีนะครับ ได้มาองค์เดียว องค์นี้ก็สวยงามมากครับ สวยงามมาก เนื้อออกแตกลายงาด้วยครับ นี่แหละครับไม่ได้ใช้โมกจาม ไม่ใช่ใช้โมกจาม เนื้อจึงออกมาเป็นลักษณะเยิ้ม มาเยิ้ม หรือเรียกว่าตังอิ่วครับ ใส่ตังอิ่วผสม ส่วนจะสมน้ำมันมะพร้าวหรือเปล่า ผมไม่ได้ทูลถามครับ ผมไม่ทูลถาม ผมก็จะไม่กล้าพูด เพราะพูดไปแล้วคนต้องจำ พอจำแล้วไปพูดต่อ ถ้าผิดมันก็ผิดไปเลย บาปกรรมมันเกิดขึ้นกับผมสำหรับพิมพ์เกศไชโย ผมบอกไปแล้วว่า ที่นิยมคือพิมพ์ทรงนิยมคำว่านิยมหมายถึงว่าสังคมหรือคนทั่วไปจะยอมรับว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามและมีความหมายลึกซึ้ง และมีกรอบกระจก ส่วนพิมพ์เจ็ดชั้นเก้าชั้น มีกรอบกระจกเก้าชั้นก็มีกรอบกระจก แต่ท่านสร้างไว้น้อยสำหรับพิมพ์เก้าชั้นที่มีกรอบกระจก ผมก็จะให้ดูองค์นี้ เป็นเนื้อผงวิเศษดินสอพองครับ นี่เป็นเก้าชั้น เนื้อกรอบกระจก ท่านสร้างตั้งแต่เป็นเณรนะครับเก้าชั้นกรอบกระจก แต่สร้างน้อย ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ เก้าชั้นกรอบกระจกสร้างน้อย สร้างน้อย เป็นเนื้อ ผสมดินสอพองมาก นะครับเนื้อเบามากครับ สับองค์นี้ก็เก้าชั้น พิมพ์เล็กขนาดเดียวกันแต่ไม่มีกรอบกระจกครับ ไม่มีกรอบกระจก เราจึงให้ ชมกันหลายหลายรูปแบบของวัดเกศไชโย ผมมีห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้นผมมีทั้งหมด และที่สำคัญ ผมลืมหยิบมา คือวัดเกศไชโยสามชั้นครับ เดี๋ยวใคร ใครอยากจะชมก็วันหน้าและมีแม่พิมพ์ด้วยนะครับ สามชั้น พบแม่พิมพ์เดียว แล้วได้พระมาประมาณสักสี่ห้าองค์สำหรับพิมพ์นี้ครับผมก็แยกเก็บไว้เป็นพิเศษ แต่ถ้าใครจะมาขอชม ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะว่ายี่ห้อกิมซุกจะได้ไปค้นหาครับ
สามชั้นสามชั้น
แล้วก็จะเป็นชุดสุดท้ายในช็อตที่สามครับ